ครับสวัสดีครับผม วันนี้ เราจะมาพูดถึง คลิก110 110คาบูครับผม มีปัญหาเรื่องไดสตาร์ท เรื่องของแบตเตอรี่ เปลี่ยน2รอบแล้วครับผม ใช้ได้แค่ เดือน2เดือนก็ สตาร์ทไม่ได้แล้ว แบตเตอรี่ใหม่ก็ ที่แรกเข้าใจว่าเป็นที่แบตเตอรี่นะครับผม กดแตรก็ดังเปิดไฟเลี้ยวก็ทำงานได้แต่กดสตาร์ทไม่ได้ตอกแตกตอกแตกตอกแตกบางครั้งก็สตาร์ทได้บางครั้งก็สตาร์ทไม่ได้ มีปัญหา มีข้อมูลเรื่องของคลิก110คาบู เรื่องของกล่อง ECU ครับผม กล่อง ECU รุ่นนี้มักจะมีปัญหา แสงมันมืดแสงมันย้อน กล่องคลิกคาบูรุ่นนี้ มักจะมีปัญหาเรื่องการเสื่อมสภาพ รถมันก็เก่าแล้วด้วย การทำงานของไดสตาร์ทรุ่นนี้ ไฟของเขา จะใช้จาก กล่อง ECU นะครับผม ในการทำงานคือ พอเราย้ำเบรก หรือ เบรกมือหรือเบรก หน้าหรือเบรกหลังนะครับผม กล่อง ECU จับสัญญาณได้ว่าเรามีการเบรก ล้อห้ามล้อไว้แล้ว กล่อง ECU ก็ สั่งไฟจ่ายไฟไปที่สวิตช์ รอไว้ที่สวิตช์สตาร์ทนะครับผมพอเรากดสวิตช์สตาร์ทไฟมันก็จะจ่ายไปที่ไดสตาร์ท จ่ายมาที่ ตัวรีเลย์ครับผม รีเลย์คือตัวนี้ รีเลย์ก็จ่ายไฟไปที่ไดสตาร์ท อันนี้มีปัญหาเรื่องของ กล่อง ECU เสื่อมสภาพ มันจ่ายไฟไปอ่อนเกินไปนะครับผม จ่ายไฟอ่อนเกินไปทำให้ไดสตาร์ทไม่ทำงาน ผมก็เลย รื้อครับผมรื้อตัด สายไฟรีเลย์เลยครับผม ตัดสายไฟที่ไฟมาจากกล่อง อันนี้คือไฟมาจากกล่อง เส้นหนึ่งจะเป็นสายไฟ เส้นหนึ่งก็จะเป็น ก็ สายที่จะไปไดสตาร์ทสายเข้าสายหนึ่งสายไฟสายหนึ่งเข้า รีเลย์นะครับผม รีเลย์ก็จะจ่ายไฟไปที่ไดสตาร์ท อันนี้ ตัดตรงนะครับ ตัดแล้วมาทดลอง เลื่อนกล้องแบบนึง กล้องมาย้อนแสง ผมทดลองในการ ไม่เอาไฟจาก สวิตช์สตาร์ทนะครับผม สวิตช์สตาร์ทไฟก็จะมาจากกล่อง ผมก็เลยเอาสายไฟ สองเส้นนี้ ที่เข้ารีเลย์ผม ต่อสวิตช์ ต่อแบตเตอรี่ตรงเลย อันไหนก็ได้ครับผม มันจะไม่มีบวกลบ สองเส้นนี้อันไหนก็ได้เข้าลบเข้าบวก ต่อเข้าไป สรุป จากที่ได้สตาร์ทไม่ทำงานกดเท่าไหร่ก็ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็ต้องขึ้น สตาร์ทเท้า ทุกครั้งเหนื่อย พอต่อตรงเข้าไปมันทำงาน พอต่อแบตเตอรี่ตรงมันทำงานก่อนนั้นมันไม่ทำงานกดยังไงก็ไม่ทำงาน ผมจะทดสอบ พอดีถอดแบตเตอรี่ชาร์จไว้ครับผม อันนี้ เราจะต่อโดยการ เอาสายไฟ เบรกนะครับผม สายไฟที่มาจาก แบตเตอรี่เข้า มือเบรก เพื่อจะจ่ายไปที่ไฟท้าย ไฟเบรกครับผมเอาสายไฟตรงนี้เพราะไฟตรงนี้มันไม่ได้ผ่านกล่อง มันมาจากแบตเตอรี่เลยนะครับผม สายไฟนี้ เข้าไปที่สวิตช์สตาร์ทนะครับผม เอาเช็คดูสายไฟมันจะมีเส้นหนึ่ง เป็นสายไฟนะครับผม เราเอาอีกเส้นหนึ่งที่ยัง สายไฟที่ออกจากสวิตช์นะครับผม เส้นหนึ่งสายไฟเข้าสวิตช์ อีกเส้นหนึ่งออกจากสวิตช์เพื่อไปไฟท้ายเอาเส้นนั้นครับผมไฟเส้นนั้นมารอที่ สวิตช์สตาร์ท แล้วก็ เอาเส้นที่ออกจากสวิตช์สตาร์ทเข้ามารีเลย์ อีกทีนึงครับผม เพื่อให้ ไฟ จะไปจ่ายในสตาร์ทออกจากแบตเตอรี่เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านกล่องนะครับผมไฟจะได้มาเต็มที่ เราทบทวนอีกครั้งนึงครับผม เอาสายรีเลย์หนึ่งเส้น เข้าไปที่สายไฟ ที่มาจากแบตเตอรี่ ที่เข้าเบรกมือนะครับผม แล้วเอาสายเบรกมือ ออกไป เข้าที่ สายสวิตช์สตาร์ท สายสวิตช์สตาร์ทอีกเส้นหนึ่งออกมาเข้ารีเลย์อีกครั้งหนึ่งอีกเส้นหนึ่งที่เหลือนะครับผมแล้วก็จะเป็นการครบวงจรในการใช้ สายไฟ ในสตาร์ทที่โดย ไม่ต้องใช้ไฟจากกล่อง ECU นะครับผมไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยเพื่อให้เพียงพอนะครับผมไม่งั้นไม่ไหวครับผมต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ 2-3 เดือนเปลี่ยนครั้ง เข้าใจว่าแบตเตอรี่เสียนะครับผมแต่ไม่ได้เสีย เพราะกดแตรก็ดังกดไฟเลี้ยวก็ทำงาน แต่กดสตาร์ทไม่ได้ตักแตกตักแตกตักแตกไม่ทำงานนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับผม ตอนนี้ผมตัดสายรีเลย์ไปแล้ว สาย ที่ตัดไว้ก็ เอาสายหุ้มเคลือบไว้แล้วผม เพื่อเราต้องพันไว้ให้ดีๆนะครับ ในการต่อสายพวกไฟพวกนี้นะผม เน้นให้บัดกรีนะครับผมบัดกรี แล้วก็ พันไว้ให้ดีนะผม ถ้าเกิดไม่บัดกรีผม สักระยะหนึ่งไฟอาจจะเดินไม่เต็มที่ครับผมบัดกรีมันจะชัวร์กว่า เรามาเริ่มต่อกันเลยครับผม ครับ ก็ พอดีแบตเตอรี่ไม่ใช่แบตเตอรี่ความจำของโทรศัพท์เต็มนะครับผม อันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วครับผม ทดสอบกันครับผม โอเคครับผมทำงานเรียบร้อย เอาไฟตรงจากแบตเตอรี่เลยนะครับผม แรง จากเดิมสตาร์ทไม่ได้ครับผม สตาร์ทนิ่งสตาร์ทนิ่งโอเคครับผม แค่นี้ก่อนนะผมพอดีความจำโทรศัพท์เต็มแล้วครับผม ครับสวัสดีครับผม ครับ อีกนิดนึงครับผม มาบอกวิธีการต่ออีกครั้งนะครับผม เอาสายไฟ จากแบตเตอรี่ที่เข้าสวิตช์เบรกมือนะครับผม ขาออกนะครับผม ตัดไอ้พ่วงต่อนะครับผม แล้วก็ สายไฟออกจากเบรกมือ มารอที่สวิตช์คันสตาร์ทนะครับผม สวิตช์ไดสตาร์ท แล้วก็เอาสายออกมาครับผม มาลงมาแล้วครับผม มาเข้ารีเลย์สตาร์ทนะครับผม แค่นี้ครับผมอีกเส้นหนึ่งของรีเลย์สตาร์ทเข้าสายดินนะครับผม เข้าสาย ground ก็ เพียงแค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมาก ในการใช้ไฟตรงจากแบตเตอรี่โดยไม่ต้องผ่านกล่อง ECU ครับผมไฟมาเต็มที่ ยกเว้นเสียว่า เราจะเปลี่ยนกล่อง ECU นะครับผมก็หลายตังค์อยู่ โอเคนะครับผม ครับสวัสดีครับผม